โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว WinGun เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมตัวนี้มาสภาพใกล้เคียงมือหนึ่งหรือก็มือหนึ่งเลยก็ได้นะครับมาตัวนี้มาห้องกล่องเดิมสภาพดี นะครับ ตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่าผมเปิดที่ราคา สองพันหกร้อย พร้อมเล่นนะครับ แก๊ส อ่ามีแก๊สมีลูกนะครับให้เลยนะครับ พร้อมเล่นเนาะโอเค มาเปิดกล่องกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ซี โอ ทู สองนิ้วนะครับ มาพร้อมกล่องเดิม ตัวรางติด red dot ยังอยู่นะครับ ตัว speed load ยังอยู่ แล้วก็เจ้าตัว อ่าโมอ่าลูกอุปกรณ์ภายในครบครันนะครับเอาง่ายๆคือคู่มือก็ยังอยู่อ่ะ ตัวนี้ใหม่มาก นะครับ มาดูตัวปืนภายนอกกันนะครับ สภาพสวยเลย นะครับ ผมใกล้เคียงมือหนึ่งที่สุด หรือง่ายๆคือก็ ตีไปก็เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ ก็มีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคมา ทดสอบระบบก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เวลาจะอ่า safe นะครับ เราก็ดันถอยหลังแบบนี้มันจะเป็น safe เดินหน้า ครึ่งหนึ่งนะครับ ดันให้มันแป๊กหนึ่งมันก็จะเป็น กด safe แล้วก็เป็นพร้อมยิงนะครับ ดันเปิดข้างหน้าปุ๊บเปิดโม่อ่า เห็นไหมเปิดโม่นะครับ อ่ะเราโม่ลูกมาแล้วนะเปิดโม่แล้วลูกมาเลยก็จะได้โหลดลูกนะครับ อ่า เนี่ยลูกมาแล้วนะครับ อ่ะ วิธีการใส่แก๊สนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบแก๊สแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็แก๊สที่ผมใช้ทดสอบเนี่ยผมหยิบมาแล้วเป็นของแอมท็อป นะครับ มาวิธีการใส่แก๊สก็เปิดอย่างนี้เลย ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็บิดลงมาให้เกือบสุดก่อน ให้เหลือสุดเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่แก๊สลงไป ให้วางแบบนี้ แล้วก็ขัน แค่ไม่ต้องแน่นนะครับ แค่พอตึงๆก่อนแล้วบิดเร็วๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า แล้วก็ขันให้มันเงียบเสียง ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้า นะครับผม นี้ใส่แก๊สเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ใส่ลูกนะครับ อ่ากดมาหกลูกนะครับ แล้วก็ใส่ไปที่ปากสองปอกเลยนะครับ ดันเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ง่ายๆ ชิวๆ สบายๆ ความแรงก็ สี่ร้อย นิดๆ นะครับ โอเค ไปก็เปิดโม่ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะครับ วันนี้เปิดที่ราคา สองพัน สักครู่นะครับ โอเคก็นั่นแหละครับ ราคาที่ผมเปิดไว้ก็คือ สองพันหกร้อย บาท นะครับ สภาพก็มาในที่ถือว่าโอเค ใกล้เคียงมือหนึ่งและอย่างราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ พอพวกท่านได้พร้อมเล่นไปเลย นะครับ มีแก๊สมีลูกให้ก็ไปมาถึงปุ๊บก็ได้ไปเลยนะครับ ถือว่าราคาไม่แรงนะครับสำหรับสภาพนี้เนาะ โอเคครับ ก็ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว WinGun เจ็ดศูนย์แปด นะครับ มือสองสภาพดีนะครับผมมาผมว่าความแรงท่านดูด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ซี โอ ทู นะครับ ทดสอบด้วยด้วยทดสอบความแรงด้วยซิงเกิลนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้าเจ็ด สี่สองเจ็ด สามเจ็ดหก นะครับ อ่ะ ความแรงก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ต้นๆ นะครับ หรือประมาณ สี่ร้อย ด้วยความที่เป็น ซี โอ ทู มันก็แรงเท่านี้อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นเจ้าตัวที่ผมเคยลงคลิปทดสอบยิงไอ้ตัวไนโตรเจนนะครับ ตอนนั้นมันจะแรงกว่า นะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผม test ยิงไปแล้ว สุดจะสามนัด เช็คก่อน อ่ะ เกินนะครับ test ยิง อ่ะ ทดสอบยิงไปสี่ ต่อไปก็เป็น double นะครับ double จะยิงสองนัดนะครับ ตอนนี้เหลือที่สองนัดในลูกโม่นะครับ อ่ะ ยิงออกหมดนะครับ เปิดโม่ให้พวกท่านดูเลย ลูกยิงออกหมดไม่มีปัญหานะครับ โม่ลื่นๆเลยนะครับผม โอเคไหม ตัวนี้มาในสภาพที่ใหม่ ใหม่มากนะครับผม โอเคเนาะ ก็เปิดอยู่ที่ราคา สองพันหกร้อย บาท สภาพดีๆนะครับ ตัวนี้ แล้วก็นั่นแหละครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี กันฉะเชิงเทรา line at bkairsoft นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ